63 จังหวัดรับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ พายุไซโคลนแรง พายุฝนถล่มแน่ สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 5 พฤษภาคม 2565 มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ในวันนี้หลายพื้นที่เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ยังถือว่าลักษณะอากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่นัก และในบางพื้นที่เริ่มมีฝนโปรยปรายลงมาบ้างแล้ว ส่วนในบริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นในหลายพื้นที่หลายจังหวัด รวมถึงจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่มีแนวโน้มจะพัฒนาเป็นพายุไซโคลนได้ โดยส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ทุกภาคของประเทศ โดยในวันพรุ่งนี้จะมีฝนเกิดขึ้น 63 จังหวัด และยังมีฝนตกหนักตกยาวต่อเนื่องอีกหลายวัน ซึ่งลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคใต้จะมีฝนตกกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เนื่องจากอิทธิพลของลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ รวมถึงทะเลอันดามันมีกำลังแรง ซึ่งต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้เอาไว้ด้วยสำหรับในบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีอากาศร้อน และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน รวมถึงจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นกับมีลมกระโชกแรง และฝนตกหนักบางแห่ง โดยสภาพอากาศจะเป็นเช่นนี้ไปจนถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ได้อ่อนกำลังลงแล้ว ประกอบกับจะมีความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนนั่นเอง ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง และทะเลอันดามันตอนบน มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลน และจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน ในช่วงวันที่ 6-9 พฤษภาคม 2565 ซึ่งจะเห็นได้ว่าการหมุนของพายุไซโคลน จะดึงดูดความชื้นจากทะเลจีนใต้ พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนาม สปป.ลาว และเข้าสู่ประเทศไทย ส่วนทางภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้สู่อ่าวไทยและภาคใต้เช่นเดียวกันลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งเมื่อเราดูจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าฝนจะเริ่มเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมินครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด รวมไปถึงในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย ส่วนทางภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝน จากนั้นเมื่อเราดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 13 นาฬิกาจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำได้ทวีกำลังแรงมากขึ้นพร้อมทั้งดึงดูดความชื้นและสาดมวลน้ำเข้าหาบริเวณภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักมากขึ้นตั้งแต่บริเวณตอนบนถึงตอนล่างของภาคส่วนในบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกจะเริ่มมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นในบางพื้นที่ จากนั้นเมื่อเราดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 16 นาฬิกาจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนเริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โดยกลุ่มฝนยังคงตกได้อย่างต่อเนื่องจนถึงช่วงกลางคืนจึงพอจะสรุปได้ว่าในวันพรุ่งนี้บริเวณประเทศไทย จะมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณ 63 จังหวัดได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำปางลำพูนตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ยโสธร อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมินครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีสระบุรี อ่างทองสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระนองพังงาภูเก็ต กระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุง ตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไป ยังคงมีฝนตกหนักได้อย่างต่อเนื่อง และมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเช่นเดิม เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ได้ทวีกำลังแรงขึ้น โดยคาดว่าจะเป็นพายุไซโคลนแล้ว และจะทำให้บริเวณประเทศไทยเกิดฝนขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง โดยจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำ ซึ่งเมื่อสังเกตไปบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว ยังคงหมุนวนอยู่ในบริเวณทะเลอันดามัน โดยการเคลื่อนตัวช้าๆอย่างนี้เป็นการดึงดูดทำให้ความชื้นที่อยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้าหาตัวพายุ จึงทำให้ความชื้นพาดผ่านเข้าสู่บริเวณประเทศไทยมาด้วย ส่วนบริเวณประเทศไทยก็ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 และเมื่อเรามองดูที่กระแสลมที่พัดเข้าหาบริเวณประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมเป็นต้นไป จะเป็นลมทางด้านทิศตะวันตก หรือเป็นลมมรสุมก่อนเข้าสู่ช่วงฤดูฝน โดยลมลักษณะเช่นนี้จะทำให้ฝนที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวัน จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อไปนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากช่วงนี้คลื่นลมในทะเลจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทั้งบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ